สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ Destiny Talk ขอพาทุกคนมาเจาะลึกดวงชะตา ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ เตรียมตัวฟังกันได้เลยค่ะ ชาวราศีกรกฎ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นดวงประจำราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเป็นผู้ที่มีจิตใจอ่อนโยน มีความรักบ้านรักครอบครัวสูง ชอบการดูแลและปกป้องผู้อื่นค่ะ มีความผูกพันกับอดีตและสิ่งเก่าๆ มักมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ และให้ความสำคัญกับความมั่นคงทางอารมณ์มากเลยนะคะ มาดูในส่วนของการเงินกันนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎซึ่งเป็นภพของตัวเอง ส่งผลให้การเงินมีความมั่นคง และมีโอกาสเติบโตอย่างเห็นได้ชัดค่ะ มีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือผลประโยชน์จากผู้ใหญ่ การลงทุนจะให้ผลตอบแทนที่ดี ควรใช้โอกาสนี้ในการวางแผนการเงินระยะยาวนะคะ ชาวราศีสิงห์ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นดวงประจำราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้นำสูง มีความมั่นใจในตัวเอง ชอบความโดดเด่นและเป็นจุดสนใจค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์และใจกว้าง มักมีเสน่ห์และดึงดูดผู้คนรอบข้าง และรักเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่สุดเลยล่ะค่ะ มาดูในส่วนของการงานกันค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวศุกร์ในราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพของตัวเอง และยังส่งผลถึงภพปุตตะ ลูกน้องหรือบริวาร อาจนำมาซึ่งความสำเร็จและความก้าวหน้าในการงานค่ะ มีโอกาสได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ร่วมงานและผู้ใหญ่ด้วยนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นภพวินาศนะ อาจนำมาซึ่งการงานที่มีประเด็นที่ต้องสะสางเบื้องหลัง หรือมีอุปสรรคที่มองไม่เห็นค่ะ ควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือการทำงานที่ปิดทองหลังพระนะคะ ต่อกันที่เรื่องการเงินนะคะ ในเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวราหูในราศีมีน ซึ่งเป็นภพมรณะ อาจทำให้มีรายจ่ายที่ไม่คาดฝัน หรือเกี่ยวข้องกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ควรระวังการถูกหลอกลวงทางการเงิน หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่นำมาซึ่งหนี้สินด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นดวงประจำราศีกันย์ ชาวราศีกันย์เป็นผู้ที่มีความละเอียดรอบคอบ ช่างสังเกต ชอบการวิเคราะห์และวางแผนค่ะ มีความเป็นระเบียบและรักความสมบูรณ์แบบ มักมีพรสวรรค์ด้านการบริการและการดูแลผู้อื่น และใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสมอเลยล่ะค่ะ มาดูในส่วนของการงานกันค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวเสาร์ในราศีมีน ซึ่งเป็นภพปัตตนิ คู่ครองหรือหุ้นส่วน อาจนำมาซึ่งความท้าทายในการทำงานร่วมกับผู้อื่น หรือมีประเด็นที่ต้องใช้ความอดทนและความเข้าใจในการประสานงานค่ะ ควรระวังเรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนด้วยนะคะ ต่อกันที่เรื่องการเงินนะคะ ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวอังคารในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพสุภะความสำเร็จหรือโชคลาภอาจนำมาซึ่งรายได้พิเศษหรือโชคลาภที่ไม่คาดฝันค่ะ มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนจากการลงทุน หรือการทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับเดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อิทธิพลดาวราหูในราศีปัตตนิ อาจทำให้มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ หรือการลงทุนร่วมกับผู้อื่นที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ ควรระวังการถูกหลอกลวงทางการเงินจากคนใกล้ชิดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Destiny Talk นะคะ ขอบคุณค่ะ